หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channel รบกวนกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ทางช่อง Usuper The Channel นะครับเราก็จะพาท่าน มาเที่ยวชมวัดเก่า อีกแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในเขตอำเภอ Sampran ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนนะครับ คือคลิปนี้ก็เราจะพามาวัดเชิงเลนนะครับ ตาม ประวัติ ที่จารึกไว้ในหนังสือวัฒนธรรม Sampran นะครับระบุว่าวัดเชิงเลนเนี่ย สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2200 นะครับในสมัยอยุธยา หลักฐานได้แก่พระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่นะครับ3องค์ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางวัดได้มีการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นเมื่อพ.ศ. 2489 นะครับภายในก็ มีพระพุทธรูปสมัยอยุธยาเป็นพระประธานนะครับ ด้านหน้าอุโบสถ หลังใหม่เนี่ยมีศาลาการประเรียน สร้างโดยไม้สักข้างหลังนะครับ ในอดีตนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสอำเภอดำเนินสะดวกพระองค์ได้เสด็จแวะที่วัดนี้นะครับและทางวัดได้จัดพระกยาหารถวายแด่พระองค์ ศาลาที่เราเห็นนี้ก็เป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ วัดเชิงเลนยังมีชื่อเสียงจากการมีหมอยาที่มีชื่อเสียงนะครับได้แก่พระอธิการก้องเจ้าวาดรูปที่3นะครับ แล้วก็พระประหลัดสุดใจธรรมสโลนะครับเจ้าวาดรูปที่4เนื่องด้วยวัดเป็นวัดราษฎร์นะครับคือการจดบันทึกประวัติก็จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ ที่เราสืบค้นได้ก็จะได้มาจากพวกแหล่งโบราณวัตถุนะครับ อย่างเช่นที่วัดนี้ก็เจอเศษกระเบื้องดินเผาสมัยอยุธยานะครับ แล้วก็พระพุทธรูปเนี่ยแหละครับที่เราพอจะ สืบค้นประวัติได้ครับว่ามีอายุราวๆไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวชมภายในพระอุโบสถกันนะครับ ตามกันมาครับ นี่มีจารึกว่าปีพ.ศ.
น่าจะเป็นฐานอย่างเดียวนะมั้ง
2510 ส่วน เสมารอบพระอุโบสถก็จะเป็นลักษณะเสมาที่ติดกับ ผนังพระอุโบสถเลยนะฮะ ก็จะติดแบบนี้หมดเลยรอบพระอุโบสถนะครับ ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานอีกที่หนึ่งในอำเภอ Sampran นะครับ
2493
โอ้ปี2493ใช่ไหมครับ
ใช่ป่ะครับ อืม มันจะ บรรจุไอ้นี่นะครับน่าจะเป็นบรรจุกระดูกไว้
อืม
เขาเพิ่งจะมาดู ผมก็เพิ่งจะมา
นมัสการครับผม
เนี่ยกำแพงไอ้ปูนเก่า
จิตรกรรมฝาผนังนี่ก็เป็นของเก่าใช่ไหมครับ อันนี้สร้างมานานหรือยังไม่ทราบครับหลวงพี่ครับ
ฮะ
อันนี้สร้างมานานหรือยังครับ
นานแล้วครับน่าจะนาน
อ๋อจิตรกรรมฝาผนังนี่เป็นเกี่ยวกับ
แต่มา
พุทธประวัติทั้งหมดใช่ไหม
บูรณะซ่อมแซมกับพ.ศ. 231
อ๋อครับ จิตรกรรมฝาผนังก็เป็นเกี่ยวกับพุทธประวัติซะส่วนมากใช่ไหมครับ อ๋อน่าใช่ครับตอนตั้งแต่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบรรพชา อ๋อแล้วก็มีเกี่ยวกับ พุทธชาดกด้วยใช่ไหมครับ เห็นมี หลายเรื่องเลยครับมีเกี่ยวกับ พุทธชาดกแล้วก็เกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับมีตั้งแต่ ทรงออกผนวดยันทรงพระปรินิพพานนะครับ ส่วนพระพุทธรูปเป็นพระประธานในพระอุโบสถเนี่ยเป็นพระสมัยไหนครับหลวงพี่พอทราบไหมครับ
อ่ะ
พระประธานในพระอุโบสถนะครับ
นี่ครับพ่อเพลง
อ๋อชื่ออ๋อ
พ่อเพลง
หลวงอ๋อพระนามว่าหลวงพ่อเพ็งนะครับ เป็นพระตั้งแต่สมัยอยุธยาใช่ไหมครับ
ต้องถามฮะน่าจะใช่ครับ
ครับเพราะที่เท่าที่ผมสืบประวัติเนี่ยมันจะมีหลักฐานโบราณที่เกี่ยวกับสมัยธราวดีด้วยใช่ไหม
อาจารย์แล้วอาจารย์เข้ามานี่ใหม่ครับอาจารย์เข้ามา
มาปิดทองใหม่ใช่ไหมครับมาทาแต่ว่าไม่ได้ตกแต่ง
ทอง เดิมจะ ดำดำดำนี่ไงครับมา
อื ม
เอา
ครับ
ได้5 ปีแล้วครับ 5 พรรษา
อ๋อ อ๋อเพิ่งจะบูรณะเมื่อ5
มา
ปีที่ผ่านมานี่ใช่ไหม
ใช่ เดิมก็หินมาก็สีดำสีดำครับ
อ๋อ
เนื้อดำดำครับ
องค์เดิมจะเป็นสีดำใช่ไหมครับ
แล้วอาจารย์เข้ามา ลงทองทีครับ
อ๋อมาทำสีทองให้องค์ท่านสวยอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าพุทธศิลป์ก็ยังคงลักษณะเดิมนะ
โอเคโอเค ครับ
ไม่
แต่ลักษณะเดิมครับลักษณะเดิมแค่ลงทอง
ได้ปรับแต่ง แค่ทำสีทองอย่างเดียวใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรใช่ไหมครับ มีปางสมาธิอยู่ สององค์นะครับ
ให้กรมศิลป์มาไงครับกรมศิลป์มาด้วยตนเองไงครับ
อืม อ๋อครับแล้วเป็นปางมารวิชัยนะครับ แล้วด้านล่างเป็นปางห้ามญาติใช่ไหมครับด้านหลังนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีห้ามสมุทรครับ อีกองค์ อันนี้ก็เป็นพระเก่าเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ
น่าจะสามหลวงพ่อเพลงแล้วก็สองรูปเนี่ยครับ
อ๋อแล้วมีพระนามไหมครับผม มีนามไหมครับ
โยมเขาจะ
อ๋อ
มาสร้าง
ครับ อันนี้ก็ถือว่า
แต่สองรูปมันจะกลับ
เราได้
สองรูปล่าง
มากราบพระประธานประจำพระอุโบสถของวัดเชิงเลนนะครับ ตั้งเป็น พระผมจำรายละเอียดไม่ผิดนี่คือเป็นพระตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ สมัยอู่ทองครับ งั้นเดี๋ยว ขออนุญาตกราบพระประธานในพระอุโบสถก่อนแล้วกันนะครับ ครับสำหรับคลิปเที่ยวชมวัดเชิงเลนของทางช่อง Usuper.channels ก็คงมีประมาณนี้นะครับขอฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe นะครับ วันข้างหน้าเราก็จะมีกิจกรรมทำความดีร่วมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ